โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ P'Ploy ก็จะมาพูดถึงนะคะ อัตราค่าขนส่งนะคะ ระหว่างประเทศนะคะ ก็คือนำเข้ามาเนี่ยนะคะ เราจะต้องเสียค่าขนส่งนะคะ อะไรบ้างเนาะนะคะ อย่างแรกเลยค่ะ ค่าขนส่งนะคะ จากร้านค้าจีนนะคะ หรือว่าโรงงานจีนนะคะ มาถึงที่โกดังจีนนะคะ เปรียบเสมือนว่าวันนี้ค่ะ เราจะส่งของให้คนต่างประเทศใช่ไหมคะ เราก็ต้องส่งจากที่บ้านเรานะคะ ไปส่งที่เคอรี่นะคะ ไปรษณีย์ไทย แฟดประมาณนี้เลยนะคะ จากคนจีนเนี่ยเขาก็จะมีหลายมณฑลมากเลยนะคะ เขาก็จะส่งจากโรงงานจีนนะคะ แล้วก็มาที่คาโก้นะคะ หรือว่าที่อยู่โกดังจีนของเรานั่นเองนะคะ เพื่อพำนักสินค้าเอาไว้ที่นั่นเนาะนะคะ อัตราขนส่งส่วนที่2นะคะ ก็คือค่าขนส่งจากโกดังจีนเนี่ยแหละค่ะ มาโกดังไทยนะคะ ก็คือนำเข้าทางรถหรือว่าทางเรือเนี่ยตามที่เราเลือกเลยนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะก็จะมี rate กิโลนะคะกับ rate คิวเนี่ยตามที่ชิปปิ้งเนี่ยเขากำกับเอาไว้เลยนะคะ ว่าเราเนี่ยจะนำเข้ามาอยู่ที่ โลละเท่าไหร่คิวละเท่าไหร่แบบนี้นะคะ ก็จะเป็นค่าขนส่งในส่วนของการนำเข้านะคะ มาถึงที่โกดังไทยนั่นเองนะคะ ส่วนที่3นะคะก็คือเป็นค่าขนส่งจากโกดังไทยนะคะ มาถึงที่บ้านเรานะคะ จริงๆเนี่ยมันมีหลายอย่างให้เลือกนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการรับสินค้าไปรับสินค้าที่โกดังเองก็ได้นะคะ หรือเรานะคะ ให้ทางแฟดนะคะ เคอรี่นะคะ J&T เนี่ยนะคะ มาส่งได้เช่นกันนะคะ แบบนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ว่าเราเนี่ยจะถนัดแบบไหนเลย แต่ว่าถ้าเรานะคะไปรับสินค้าที่โกดังไทย โกดังไทยนะคะ หรือว่าคาโก้เนี่ยก็จะไม่มีค่าใช้จ่ายนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็นอัตราค่าขนส่งนำเข้าระหว่างประเทศนะคะ ก็คือจะมีทั้งหมด 3 ส่วน ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยนะคะจะต้องนำเข้าหรือว่าสั่งผ่านชิปปิ้งนะคะ เราก็ต้องรู้ค่าขนส่งทั้งหมดตรงนี้ด้วยนะคะ